สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการเติมเกม ผมขอแนะนำร้านนี้เลย Over Top Up ราคาถูกสะดวกปลอดภัย รวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการเติมเพชร rox อย่างเช่น เติม หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทได้ สองพันห้าร้อย เพชร สองร้อยเก้าสิบ บาทได้ ห้าพัน เพชร เติมถูกกว่าที่เราจะไปเติมเอง ผมขอแนะนำนี้เลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจหรือไม่ว่าจะเป็น Line เพื่อนๆที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม Over Top Up บริการเติมเกมราคาถูก เอาละครับผมกราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับชาว Ragnarok X Next Generation ครับผมทุกคนเลยนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเป็น อี พี ที่ผมแบบว่านะผมไปเจอกับมาตัวเองนะครับผมไปเจอกับตัวเองมาแล้วผมแบบประมาณว่าแม่งไม่ได้ว่ะคือคือผมยอมรับนะว่าระบบเกมเขาดีมากนะเออทำให้มีจำนวนผู้เล่นที่เยอะนะครับผมแต่สิ่งที่เป็นปัญหานะครับสายฟรีนะอย่างเช่นอย่างผมเนี่ยผมเป็นสายงบน้อยนะผมไม่ได้เติมเยอะครับผมแต่มันเอื้อมไม่ถึงจริงๆครับคือเวลาปัญหาปัญหาก็คือเวลาเราล่าบอสเนี่ยคือ เอ็ม วี พี เนี่ย เอ็ม วี พี กับมินินะซึ่งเวลาเราล่านะครับผม damage เราไม่พอเราไม่สามารถสู้กับตี้นะครับไม่สามารถแข่งขันกับตี้ที่เขาเป็นสายแบบเติมหนักๆนะเออสาย damage ที่เราก็ต้องแบบยอมรับความจริงนะครับว่ามันไม่ได้จริงๆครับถ้าสายฟรีแบบไปตี เอ็ม วี พี นะอะไรได้แต่ผมก็เลยแบบผมคิดนานนะ อี พี นี้ถ้าผมทำลงไปมันมีดราม่าแบบเกิดขึ้นเยอะมากครับผมแต่ว่าผมต้องทำครับผมเพื่อที่จะให้แบบสังคมเกมมันมันยุติธรรมอ่ะเออใช่ไหมเพราะว่านะครับผมเวลาเราไปล่าบอสล่าอะไรเราสู้กับคนที่เขาเติมเยอะๆไม่ได้นะครับเกมนี้เราต้องยอมรับว่าถ้าคนมีทุนเยอะนะเติมเยอะเนี่ยคือ damage มันก็เยอะอยู่แล้วนะครับมันก็สามารถแบบชนะทุกอย่างได้อะเอออันนี้ไม่ได้ว่าแบบคนเติมเยอะนะแต่ว่าผมเข้าใจหัวอกนะครับของคนที่งบน้อยนะคนที่เติมน้อยนะครับผมมันหาของมาตีมันก็ยากอยู่แล้วนะมันต้องพึ่งดวงอะไรอีกนะครับเผื่อแบบ enchant แต่ละครั้งเนี่ยก็หมดไปเยอะนะตีบวกนะครับผมก็ก็หมดไปเยอะนะแต่คลิปนี้นะครับผมมีจุดประสงค์ก็คือว่านะคนที่จะดราม่าผมนะครับไม่เป็นไรนะผมไม่ผมไม่ได้ว่าอะไรนะเออจะปั่นยอดวิวยอดอะไรผมไม่ได้ว่านะครับผมซึ่งผมต้องยอมรับอยู่แล้วแหละว่าคือผมต้องการช่วยจริงๆนะครับผมเอาอย่างนี้ครับผมคลิปนี้นะสิ่งที่ผมต้องการก็คือว่าเดี๋ยวผมต้องขอพูดก่อนว่าผมเป็นช่องเล็กนะครับไม่ได้เป็นช่องใหญ่อะไรนะแต่ผมมีความต้องการที่ต้องการช่วยแบบสายฟรีหรืองบน้อยนะครับผมถ้ายอดวิวนะครับหรือ อะไรก็แล้วแต่นะยอดไลค์ยอดอะไรก็แล้วแต่นะครับผม ทำให้คลิปนี้นะครับ มีรายได้นะผมจะเอารายได้ทั้งหมดครับผม ไปหารเฉลี่ยนะไปหารเฉลี่ยกับคนที่กดไลค์และคอมเมนต์และก็แคปรูปนะครับ แคปรูปมาให้กับผมใน แฟนเพจนะครับผมเออส่งส่งแชทในแฟนเพจของผมเลยนะผมจะเอาทั้งหมดนะครับผม ทั้งหมดเลยที่คนที่แชทเข้ามานะครับผม ผมจะเอามาหารเฉลี่ยกับรายได้ของคลิปนี้ครับซึ่ง คลิปนี้ไม่ได้จำเป็นต้องมาปั่นยอดวิวยอดอะไรนะครับผมผมต้องการที่จะช่วยเหลือสายงบน้อยหรือสายฟรีผมเป็นช่องเล็กๆครับมันก็ไม่ได้แบบมีเงินมันไม่ได้แบบ มีรายได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมไม่รู้ว่ามันจะได้รายได้เท่าไหร่นะครับแต่ผมจะเอารายได้ทั้งหมดของคลิปนี้นะ ที่มันสร้างรายได้ของคลิปนี้นะครับผมจะเอามาหารเฉลี่ย กับคนที่ทักแชทผมมานะ ใน แฟนเพจนะครับผมผมจะเอามาหารเฉลี่ยและ จ่ายเป็น True Money นะครับผมผมจะโอนเป็น True Money ให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยที่ส่งแชทมาให้กับผมนะครับหรือ คนที่เติมเยอะนะครับหรือคนที่ดูคลิปนี้นะครับต้องการที่จะช่วยเหลือเพื่อนๆให้สังคมมันเกิดความยุติธรรมนะครับผมสังคมในเกมเพื่อให้มันเกิดความยุติธรรมเพื่อให้สายประหยัดหรืองบน้อยนะครับสายฟรีเนี่ย เอื้อมถึงนะครับเอื้อมถึงที่จะไปล่าบอสด้วยกันนะครับมันจะทำให้เกิดสังคมที่ที่ดีมากครับและยุติธรรมนะครับผมและเท่าเทียมกันด้วยนะเออเวลาเราล่าบอสล่าอะไรนะครับทำให้ damage มันอย่างน้อยๆมันไม่ได้ถึงคนที่เขาเติมเยอะหรอกแต่ว่าเอาให้มันแบบมีความสนุกมากขึ้นนะเพราะว่าเวลาผมรวมตี้อ่ะผมไปตี เอ็ม วี พี อ่ะ คือ คืออันดับ top แบบมันยากครับจริงๆมันยากครับที่จะเอื้อมถึงจริงๆนะเออเวลาเราตี เอ็ม วี พี ใช่ไหมมันก็จะมีรางวัลให้ใช่ไหม เนี่ย รางวัลที่หนึ่งเนี่ยเออผมไม่ว่าหรอกเออ drop ของทองอะไรเนี่ยผมไม่ว่ารางวัลที่หนึ่งเอาไปเลยสำหรับคนที่เออสายเติมเยอะอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าขออย่างน้อยๆนะให้มันติดอันดับหน่อยเถอะเออให้มันติดอันดับสามอะไรก็ได้นะครับอันดับสองอะไรก็ได้เนี่ย ให้คนเล่นนะครับให้คนเล่นคนที่สายเติมหรืองบน้อยเนี่ยมีกำลังใจในการที่จะเล่นนะครับผมเออ คือบางคนก็บอกว่าเออผมไม่ต้องการแข่งอะไรกับใครนะครับแต่มันก็ มันหนีไม่พ้นอยู่แล้วครับผม มันหนีไม่พ้นอยู่แล้วว่าเราต้องการที่จะพัฒนาตัวเองอยู่แล้วนะครับ คือเราก็ต้องยอมรับว่าเกมนี้ถ้าจะเก่งได้จริงๆก็คือการต้องต้องเติมนะครับผมอ่าโอเคครับตามที่เราตกลงกันนะครับผมก็คลิปนี้นะให้เพื่อนๆนะครับกดไลค์นะครับแล้วก็คอมเมนต์ในคลิปนี้นะ แล้วแคปสิ่งที่ตัวเองทำนะครับผมมาให้ผมในแฟนเพจผมจะเอามาหารเฉลี่ยกันทุกคนนะ จะตกกันคนละกี่บาทผมไม่รู้นะครับขึ้นอยู่กับยอดวิวนะครับขึ้นอยู่กับรายได้ของคลิปนี้นะครับผม ผมจะโอนให้ทุกคนเลยนะนี่เป็นสิ่งที่ผมสามารถช่วยกับสายงบน้อยหรือสายฟรีได้นะครับเพื่อที่จะให้สังคมมันดีขึ้นนะโอเคครับผมก็อย่างน้อยๆมันไม่ใช่แบบเงินอะไรเยอะมากมายนะครับแต่มันจะช่วยให้เรานะเป็นกำลังใจนะครับให้กับสายฟรีจริงๆนะเออผมก็ไม่ได้เติมเยอะเติมอะไรมากมายนะครับแต่ผมผมผมมาดูแล้วแบบเวลาไปตีบอสนี่แม่งท้อชิบหาย <laughs> โอเคนะครับผมตามนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับทุกคนนะครับสายฟรีสายอะไรก็พยายามช่วยกันนะครับปั่นกันนะครับผม ผมไม่ได้แบบ ผมยอมรับอยู่แล้วอย่างน้อยๆมันต้องมีดราม่าอยู่แล้วนะครับผมแต่ผมต้องทำใจครับ เออถ้าจะช่วยจริงๆนะครับผมโอเคครับเรามาช่วยกันและร่วมมือและก็สร้างสังคมเกมนี้ให้มันดีขึ้นนะครับผมให้ทุกคนสายฟรีหรือสายงบน้อยน่ะเอื้อมถึงครับผมโอเคครับขอขอบคุณมากครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์และก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผม